คลิปนี้มาโชว์ค่ะ มาโชว์ตัววิดีโอ เอ ไอ ที่ถูกสร้างโดย Veo 2 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ผู้ใช้ Gemini Advanced สามารถเข้าถึงฟีเจอร์นี้ได้ใช้ได้ทุกวันเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัววิดีโอมีความยาวไปถึง แปด วินาที อ่ะ เราไปดูกันวิธีใช้งานนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Gemini Advanced สามารถที่จะเริ่มทดลองใช้งานได้นะคะ โดยที่ว่าเดือนแรกเนี่ยฟรีค่ะ แต่ว่าต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ผูกวิธีการชำระเงินก่อนนะคะ ใช้แล้วไม่ถูกใจเดือนถัดไปก็ไม่ต้องไปจ่ายเขานะคะ ก็เลิกใช้กันไป คลิปนี้เราเจาะเฉพาะที่ฟีเจอร์ Veo 2 นะ เข้าไปที่ Gemini Advanced แล้วก็คลิกปุ่มด้านบน ไล่ลงมาหาคำว่า Veo 2 นี้เลยจ้า ตัว Veo 2 ที่พุ่งมาใน Gemini Advanced เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ Text to Video ตอนนี้ยังไม่มีออปชัน Image to Video นะคะ โอเค แอดมินก็ไป Copy prompt ที่เคยมีมานะ ใส่ป๊าบลงไปเลยค่ะ จากนั้นรอสักครู่น่าจะไม่ถึง หนึ่ง นาที หรืออาจจะ หนึ่ง นาทีนิด ๆ นะคะ ตัววิดีโอก็จะปรากฏมาให้ชมแล้วล่ะค่ะ ณ ตอนนี้วิดีโอที่เขาทำให้เราจะเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะคะ ยังไม่มีออปชันให้เราเลือกตัวอัตราส่วนอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่อัตราส่วนอื่น อย่างเช่น เก้าต่อสิบหก หรือ หนึ่งต่อหนึ่ง ลงไปในคำสั่ง prompt เขาก็จะไม่สนใจค่ะ ยังไงยังไงเขาก็จะ gen ตัววิดีโอที่เป็นไซส์ สิบหกต่อเก้า ให้เราอยู่ดี อยากจะใส่ prompt ภาษาไทยได้ไหม ก็ได้ค่ะ ก็เขียนคำสั่งไปง่ายๆลงไปเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่แอดมินทำให้ดูนะคะ แต่ว่าคำสั่งที่แอดมินใส่ไปภาษาไทยอาจจะดูแล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะมีรายละเอียดอะไรมากมาย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลอง Copy คำสั่งตัวเนี้ย แล้วเราไปให้ตัว ChatGPT เขาแปลคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ระบุให้เขาเนี่ยช่วยใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ ไปเลย โอเค ChatGPT จัดให้เราเรียบร้อยแล้ว Copy คำสั่งนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบดูว่าภาพวิดีโอที่ gen โดยคำสั่ง prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเทียบกับภาษาไทยแล้วมันแตกต่างอันไหนมันน่าสนใจยังไงไปดูกันเลยค่ะ ดูๆแล้ววิดีโอที่ gen โดยคำสั่ง prompt ภาษาไทยกับคำสั่ง prompt ภาษาอังกฤษก็ตัวคุณภาพหรืออะไรต่างๆ ก็ไม่ได้จะแตกต่างอะไรกันมากมายก็อยู่ที่ว่าเราชอบมุมมองไหนมากกว่ากันนะคะ ถ้าเราใส่ตัวคำสั่งค่อนข้างละเอียดบรรยากาศต่างๆ เราสามารถที่จะใส่ในในเรื่องของสไตล์ว่าต้องการภาพประมาณไหน หรือว่ามุมกล้องแบบประมาณไหน action อยากได้อย่างไร มันก็จะช่วยทำให้รายละเอียดของวิดีโอที่ขึ้นมาเนี่ยมันเนียบถูกใจเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ในฟีเจอร์ Veo 2 ที่ใช้ใน Gemini Advanced เนี่ยสามารถที่จะเอามาทำตัววิดีโอเนี่ยณตอนนี้นะได้แค่วันละ ห้า วิดีโอเท่านั้น ก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิป แต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะใช้แบบเร่งด่วนด่วนจีตอนนี้เนี่ยวันละ ห้า คลิปมันไม่พอแน่ ซึ่งแอดมินเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยตัว Veo 2 เนี่ยเขาจะต้องมีฟีเจอร์ Image to Video แน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดตัวด้วย Text to Video เท่านั้น แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าบางทีเราก็อยากจะ gen วิดีโอจากภาพที่เรามีถูกไหมคะ เชื่อเลยว่าสิ่งเหล่านี้ฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือตัวฟังก์ชันที่จะมาเพิ่มเติมนะติดอาวุธให้กับ Veo สอง เนี่ยน่าใช้มากขึ้น คงจะต้องมาแน่ๆเร็วๆนี้ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ